ไอ้คาริมหมุน ถ้าหมุนแล้วติดมันติเมื่อไหร่นะคือจบอ่ะแม่งจบเลยเว้ยไม่มีใครแทงไหวเว้ย ปับปับปับ โอเว่นมาโลบอกนะไอ้เหี้ยใครวะไอ้เหี้ยชื่อ โอ้ยถือหมาทุกคนเลยวะ เราก็อยากเล่นนะ เปิดเลยได้ปะขอดูก่อนนะเผื่อได้ฮีโร่หนึ่งเชี่ยเสียดายแบบเฟียร่าผมยังไม่ทันได้เล่นเลยเมื่อกี้คนอื่นแม่งบ้าจัด โอ้ยโหไอ้นี่ก็อยากเล่นนะแต่ว่าไว้วันหลังโอ้ยลิเลีย โอ้ยลิเลียไม่อยากเล่นเลยว่ะตอนนี้อยากเล่นอยากเล่นวอร์วิกไปก็เฮคาริมหรือว่าแต่เล่นวอร์วิกคาริมผมเราไม่สนนี้ปะอันนี้ดีกว่าเนาะ อุ้ยไม่ดีว่ะ โอ้ยมีคนเล่นไม่รู้อะ ไปก่อนละดูวัน อุ้ยอันไหนดี ที่ไหนดีวะ อันไหนดีวะ พอเลิกกับน่าซิลเวอร์เมนว่ะซิลเวอร์เมนว่ะมันต้องมาว่ะ ไอ้เหี้ยผมไม่รู้อะผมว่าผมว่าผมว่ามีคนนึงเล่นน่ะผมผมเห็นน่ะแต่ผมก็จะเล่นอยู่ดีอะ ไปละไอ้เหี้ยขออนุญาตเลยเชี่ยขอได้เล่นเฮคาริมสักเกมอะ เชี่ยขอได้นอนอะ
Hmm, why so tense?
ได้ได้ ได้หลับฝันดีอะหกเจ็ดแปดเก้า ขอหลับฝันดีหน่อย ขอหลับฝันดีหน่อยได้ปะ เฮ้ยอะไรเฮ้ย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 ไม่เล่นใช่ไหมอันนี้พี่อันนี้คือไปเล่นเลยวะโอ้ยอ๋อเขาเล่นวอลวิกใช่ปะเขาเล่นวอลวิกโอเคโอเคโอเคไม่มีใช่ไหมไม่มี เช็คอีกรอบเพื่อความมั่นใจ เช็คอีกรอบเพื่อความมั่นใจคนที่เล่นฟิโอล่าถูกปะ อย่างมากก็ถือคาริม ไป ไม่มีใช่ไหมบอกผมที ไอ้เชี่ยบอกผมทีว่าไม่ว่าไม่มีอ่ะ ขอเถอะขอเถอะขอเถอะ แต่ประเด็นคือเราจะใส่อะไรวะแป๊บนึง <laughs> เอ้เราไม่ได้โพส position position เชี่ยเลยเลยหนึ่งโอเคโอเคโอ้ยเจ็บด้วยไงห้าหกเจ็ดแปด ไปเลย ไปละ ไก่ปูละไอ้เจ้า โอ้ผมว่ามันไม่มี คิว เอฟ มันเล่นไม่ได้นะเว้ย อันนี้มันคือไอเทมแทนอะไรวะ มันคือไอเทมแทนสเตเล็กเหรอไอ้ชื่อแต่ผมว่าเกมนี้ไม่มี คิว เอฟ ดีกว่าวะแต่ก็ต้องพยายาม position ให้มันหลบ ซี ซี นะ ไปรอดู รอดู ขอร้อง ไอ้เหี้ยยังไงยังไงเกมนี้ผมต้องได้เล่นแล้วอะ ไม่ไม่ใช่เกมนี้ไม่รู้เกมไหนแล้วอะ ถูกปะโอ้โหดีนะ มีดาบให้หยิบด้วย ดีนะมีดาบให้หยิบด้วยเดียบดาบสามบาทสองฝั่ง บอกผมทีว่าคนนี้เล่นฟิโอราไอ้เชี่ยเขาเล่นเฮคาริมไหมน่ะโอ้โหไอ้เหี้ยชัวร์เลยว่ะ ขอหน่อย โอ้มันห้าสิบจริงป่ะวะผมมั่นใจว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมไม่ได้เอาไม่เบียนี่ผมมั่นใจเลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ไม่ได้ หายไม่รู้ว่ะ ไอ้ยาถ้าเขาอยากจะเล่นเขาก็เล่นอ่ะไอ้ยาไม่มีอะไรมานั่งเป็นตัวชี้วัดหรอก ว่าถ้าเขาจะเล่นก็เล่นอ่ะ ที่แต่ได้แบบนั้นมันน่าไปฟิลล่ามากกว่าปะวะ แต่เกมนี้ฮิตรอดยากนะผมบอกเลยเพราะผมต้องโรสามสองผมไม่มีทางโรสามห้า ผมว่าก็ไม่แย่นะเอา เอ พี ให้วอวิกแต่มีเกวนแล้วอะให้เกวนก็ไม่แย่นะ อะไรเขาเล่นอะไรอะอันนี้คือตัวอะไรอะ ไดอาน่าเหรอ ไดอาน่านาซัสเหรอ ถึงเวลาแล้ว คิดหน่อยนะโอเคป่ะสามสอง ไม่น่าแพ้นะ มีตีตันอยู่ แต่ผมต้องแสลมกุนซูว่ะกลัว เออ เออโอ้ยมาแล้วหมา ปึ๊บ เฮ้ยอย่างน้อยก็กำไรวะ อย่างน้อยก็กำไร เออ ไอ้ช่า ใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่ก่อนโอเคโอเคโอเค เทิร์นหน้าผมลงหมดตัวเลยอะอันทิวเฮคาริมสอง ติด พล็อกหน่อยพล็อก พล็อกเออโอ้ยหมุนแรงจัดเฮลิคอปเตอร์ My helicopter bro เฮียเขาเล่นแน่เลยว่ะ ไม่รู้อ่ะเขาเล่นแน่รู้สึกว่าเขาเล่นแน่เลยว่ะ เฮียการไม่รู้อ่ะ มันมันรู้สึกใจคอไม่ดีที่แบบไม่มีคนไม่มีคนแย่งเราเล่นอ่ะ โอ้โห
Like magic.
โอ้โหเอาอีกแล้ว จริงไม่ควรขายนะไปแกควรถอดของแต่ว่าไม่ทันละ นิดหน่อย มาแล้วลูกจ๋าว่ะแป๊บนึงเฮ้ยสองดาวแล้วสองดาวแล้วได้พักหายใจหน่อยโอ้ยแต่ช็อปนี้คือแบบให้โรยอีกทีนึงปึ๊บ โอ้ ช็อปนี้แบบ โอ้ยเชียสี่เพน้อง น้องพี่มีสี่เพน้องเห็นไหม ตีฮอกฮอกฮอก ตีหมุน หมุนเร็ว หมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนโคตรแรงไอ้ซับ <laughs> แรงจัด เออ โคตรแรงอ่ะแรงโคตรแรงโคตรแรงโคตรเชียได้เล่นยัง พี่ฮานไปไงต่อพี่ฮานขอร้องขอร้องแล้วไหนโค้กผมอ่ะ ไหนโค้กผมอ่ะเกม ถูวงไอ้เชี่ยเกมมันทำร้ายผมเกินอะไรครับเนี่ยโอ้โห ไอ้เชี่ยพอ first pick ดูวงที่มันให้ผมดิ เออ ไป หมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตี พล็อกหน่อยพล็อกหน่อย คือถ้ามันพล็อกอะโคตรแรงอะ แรงจัด แรงจัด นี่เลือดหายไปแบบเป็นข้อข้อข้อเห็นปะทุกคนเห็นปะนี่แรงโคตร โอ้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 อันนี้หยิบในวงมาหรือวะ ขอร้องขอร้อง ตีตีตี หมุนหมุนหมุน โอ้โห สอนย่าว่ะ แยกล่างสอนย่านี่เป็นคอมโบที่แบบ ต้องจัดแต่ไม่เราพุ่งรัวๆเราพุ่งรัวๆ ตี แป๊บเดียวตีสอนย่าอยู่ละตีตีตี ตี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  ตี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  เออ รอพี่แป๊บพี่ขอสร้างกำลังสร้างพี่ขอฮิตได้ไหมอะขอร้อง น่าตอนนั้นยังไม่มีคนมีเฮคาริมเว้ยถูกปะ ตัวหนึ่ง อ่ะมีคนเล่นกับเราคนหนึ่งขอร้อง น่าจะเป็น บี ที กับสเตเล็กแล้วล่ะเพราะเราได้โครกเดียวอยากได้คิวเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก โอ้โห อุ้ยเดบเบตปะ อุ้ยสอง บี ที วะ ไอ้เชี่ยหรือบีเดบเบตวะ no way ปะวะ no way อะไรไปดิ บ้าๆเลย เอาหมุนทีหายทั้งบอร์ดอ่ะเอาแบบหมุนทีหายทั้งบอร์ดอ่ะพล็อกพล็อกพล็อก ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ยังแรงจัด no way เท่ากับ no way เท่ากับเล่นอยู่แล้วเฮียบอกเลย เอ ดี เท่าไหร่วะเนี่ย สามร้อย ห้าสิบบวกร้อยหกห้าบวกสิบห้าไอ้เชี่ยยี่ห้าเหมือนยิ่งยื้อบอกเลยไอ้เชี่ยเหมือน ดีไม่ดีไม่รู้แต่อยากเล่นอ่ะไปก่อนละ อุ้ยวันนี้ดีนะ ดีมากเลยเซรากันไปเนี่ย โอ้โหกันซีซีว่ะ ผมชอบอันนี้มากเลยว่ะ เอ้ยไม่เจอ เอ่อสองคนสู้เหรอ โอ้มีคนเล่นกับเราคนหนึ่งอะดิ ไปมาหมุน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 ปับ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 โอ้โห ยีแรงจัด โคตรแรงอ่ะ legend ที่ใส่ได้มีอะไรบ้างอะมีมิลิโอมีนอร่ามีเซราแล้วก็มีคามิลถูกปะแย่ไม่แย่โอ้ยแต่ น่าเล่นแค่คนเดียวมันฮิตได้เว้ย เอ้ยต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิ tft ค่อยเป็นเกมที่ เกมที่น่ารักหน่อยซื้อเลยกันเก็บ position เก็บขี้เกียจถอดถอดลงลงละ ไม่ไหวบอร์ดนี้ก็บ้าอยู่ บอร์ดนี้ก็บ้าเหมือนกัน ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง มาเอาให้ <laughs> แล้วมาแบบ ไอ foeman แบบอยากจะเล่นมากอ่ะไอ้อยากจะหลอกอยากจะเดทเบดอ่ะไอ้ ติดหน่อยน้องไม่ใช่มันพล็อกไม่ไม่พล็อกเลย tft ได้อยู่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  หมายถึงหมายถึงคาริต้าเอาให้อยู่ ไอ้คาริต้าเอาให้ไอ้ว่าเดทเบดอ่ะมันมันก็มันไม่ใช่หรอกไอ้เชื่อแต่ถ้าสามดาวอ่ะรู้กัน ที่สอง บี ที แบบคือแบบน่าจะดีกว่านี้เยอะแต่ยากอะดิแบบ เอ ดี คือแบบโอ้โหโอ้โห เอ ดี โคตรเยอะ ขออนุญาต ขออนุญาตก่อนขออนุญาตก่อนอีเวนต์ชาวของมันต้องมีไอ้เชื่อขออนุญาตอีเวนต์ชาวด่วนๆครับบอกเลยไม่มีใครยืนไหวแน่ โอ้เขาเล่นเวลแปดไว้เขาไปแปดไว้เราน่าจะเล่นได้นะ เฮ้ยมาว่ะ แต่เวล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 หน้านะเฮคาริมสามเมื่อไหร่ จี จี เลย ถูกป่ะเฮคาริมสามเมื่อไหร่ จี จี เฮคาริมสามเมื่อไหร่ จี จี โอเคนะ หนึ่งแอช ขอเฮคาริมสามก่อน โอ้โหเรียบร้อยเขาได้ในวงใช่ไหม ในวงก่อนเมื่อกี้ หมุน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  หมุนหน่อยเฮคาริมหมุนหมุนหมุนที่หมุนโคตรแรงอ่ะ โอ้ยหรือเดด เดดเบดมันแรงจัดเลย เดดเบดมันแรงจัดหมุนหมุน หมื่นสอง ไอ้เหี้ยเอาดีนะเว้ยน้องบอร์ดนี้บ้ามากเลยผมบอกเลยนะนี่เขาได้มิลิโอแล้วอ่ะสุดยอดตัวของบิลดิฟอ่ะแต่ก็ยังไม่ไหวกับเราอ่ะ อ่าวางวางปกติเนาะ วางอย่างนี้ไป วางเผื่อมีคนเล่น เฮ้ยแล้วก็ร้อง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 อีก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 สี่ตัวอีกแค่สี่ตัวเว้ยอีกแค่สี่ตัวเว้ย tft tft ไอ้คาริหมุน คือคือตอนพุ่งอ่ะมันไม่นับเป็นตีเว้ยแล้ว เอ ดี มันแรงมากเลยอ่ะ มันเลยมันเลยแรง พุ่งพุ่งมันเลยแรงมากอ่ะมันฆ่าเสร็จพุ่งพุ่งพุ่งอ่ะพุ่งทีละพุ่งทีละห้าร้อยอ่ะไอ้เชี่ยขอร้อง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 ฮิตสามดาวปุ๊บผมบินเอาเลย โหข้างมั่นใจว่าผมบินเอาแล้วเนี่ยได้คามิวมาแล้วด้วย ฉันได้คามิวมาแล้วด้วยอ่ะขอร้องขอร้องเพราะคนนี้ไปแปดเว้ย อุ้ยออกกาอย่าโหน้องน้องส่งสัญญาณก่อนส่งสัญญาณก่อนเอ้ยน่ารักจัด น่ารักจัดน่ารักจัด เฮ้ย อันหนึ่งหมดตัวย่าเลยเดี๋ยวหมดไม่ฮิตตอนนี้บอร์ดเรากำลังโอเคอยู่ด้วยไม่ต้องไม่เป็นต้องรีบแบบ ไอ้คาริมไม่เจอเลย หนึ่งโลก่อน อันนี้หมดตัวแล้ว อะไรวะน่ะ เดี๋ยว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  ฮิตหน่อยน้องฮิตหน่อยน้อง หมุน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 พล็อกเร็วพล็อกเร็ว โอ้โหดูดิดูเลือดดิขอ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 พล็อก พล็อกหน่อยพล็อกหน่อยพล็อกหน่อยมันเตี่ย โอ้ my คาริต้าคาริต้าโอ้เพ ไอเชี่ยนิดเดียวน้อง ร้องก็ร้องสองตัวเท่านั้น สองตัวเท่านั้น โอเคอย่างน้อยฮิตแล้วฮิตแล้วฮิตแล้วใจเย็นๆใจเย็นฮิตแล้วฮิตแล้วทุกคนฮิตแล้วฮิตแล้วฮิตแล้วเฮียฮิตแล้ว เร็วเร็วซอส โอเคฮิตแล้วฮิตแล้วห้าห้าเราไปได้อยู่ห้าห้าเราไปได้อยู่ โอ้ my นึกว่าจะไม่ฮิตไอเชี่ยไอ้คาริมหมุน หมุนถ้าหมุนแล้วติดมันติเมื่อไหร่นะคือจบอะ แม่งแม่งจบเลยเว้ย ไม่มีใครแทงไหวเว้ย ปับปับปับ โอเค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 เชี่ยเราไหวปะผมว่าเราไหวทุกบอร์ดแล้วนะ เอาดีเลยอะเอาดีเลยอะไม่ซื้อเนาะไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวเราเหลือสิบเก้าใช่ปะเธอหน้าเป็นยี่สิบมันซื้อได้นะมันพอดีเป๊ะเลย น่าแต่ว่าเราบอร์ดเราแม่งบอร์ดเราแม่งอุ้ยลืมเชื่อผม ผมแพ้ผมระวังโอเคโอเคไหมไฟนี้ผมแพ้เพราะผมไม่ได้เอายูมิวางข้างล่างเว้ยเชื่อมันเลยไม่ติดเมื่อกี้ ไอ้เชื่อ ผมลืมวางข้างล่างเว้ย ฮะทำไมผมไม่โดนตันอ่ะทุกคน ทำไมคาริผมไม่โดนตันอ่ะ บั๊กเหรอ อะไรหมุนหมุนหมุน อุ้ยชิบหายแล้วติดแบมเบิล หรือแบมเบิลก็เอาไม่อยู่ ติดสอนยาดิแบมเบิลไม่ได้แล้วแบมเบิลไม่เท่าไหร่แล้วติดสอนยาแล้ว โอ้โห ติดสอนยาติดสอนยาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ็ดเมื่อไหร่คือเจอกันละเจ็ดเมื่อไหร่คือเจอกันแล้วโอกาสเจ็ดสิบเปอร์แล้วแล้วมีตีแล้วโอเคนะ เอ่อ ไปได้เล่นแล้วเออได้เล่นสักทีอ่ะจริงได้สุดว่าได้เล่นแล้วอ่ะ ได้เล่นแล้วทุกคน ปึ๊บโอ้สักที ไปเอาหน่อยเว้ย นากาลิม เดดเบดให้เลยนะเว้ยเชื่อ หมุนหมุนหมุน โอ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น้องอย่าทำให้ผิดหวังเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่าทำให้ผิดหวัง ปับ หมุนเออ ขอโทษขอโทษออก้าขอบคุณออก้ามากนะครับที่ทำให้ผมได้เล่น ขอบคุณออก้ามากนะครับแต่ว่าผมขอโทษที่ทำให้ขอโทษที่ฆ่า อะไรวะน่ะ ประคำไม่ไหวอยู่ดี สอนย่ามันสอนย่ามันบ้าเกินผมถ้าผมแพ้ผมแพ้ว่าสอนย่าแน่เลยวะ เฮ้ย ของมันต้องมีอันนี้ของมันต้องมี ได้ราวหนึ่งครับได้ราวหนึ่งน่าจะไหวนะน่าจะไหวเพราะเราเปิดสูตร น้องเอาดีๆ หมุน ปาบปาบปาบ เชี่ยราคาหายเป็นข้อ มันโดนมันโดนซีซีเปล่าวะหรือผมไม่เห็นเองวะ น่าไม่ไม่มีทางไม่มีทาง ขอร้องขอร้องให้คาริม โอเคคาริมสวยเชี่ยตอนนี้กำลังจะโดนโดนผู้เล่นซอนย่าไม่หยุดแล้วน่ะ ลุมหน่อยมาตัวนี้ <laughs> ไอ้เชี่ยคาริมบ้าวะ อุ้ย ฮิตหน่อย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  คอนเทนต์อุ้ยเรเดนเดเบตได้ปะไอ้เหี้ยเรเดนเดเบตได้ปะได้วะได้วะผมเลือกได้วะ กูแล้วกูมาแบบคอนเทนต์ แล้วกูมาแบบคอนเทนต์ไง เออ แค่นั้นแค่นั้นกูยอมใช้สามถอดของเพื่อเพื่อแค่นั้นเลยอ่ะ โอ้ย เนี่ยกูทำเพื่อแค่นี้จริงนะเว้ย เลนเดดเบด let's go <laughs> กูทำเพื่อแค่นี้เลยกูยอมใช้ของทั้งหมดที่มีเพื่อแค่นี้จริงๆ ปับปับปับฮะมันการซีซีเหรอ ผมว่าบั๊กอะไรเปล่าวะ ถ้าผมกันซีซีได้อ่ะ โอ้โหเรเดนเดเบด skill มันไม่มีนะเว้ยใช่ผมว่าแม่งแม่ง bug อะไรแน่เลยว่ะผมว่านะ รามไปว่าไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันว่าใคร การซีซีได้ยังไงก่อน tft ฮัลโหลเพราะว่า tft แม่งสับสนอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะเอาตรงปะผมรู้สึก tft มันแอบมันสับหน้าสับสนอะไรสักอย่างอะ item on item on เป็นการซีซีด้วยเหรอ อุ้ยเพิ่งรู้ไอ้เหี้ยไอ้นี่เพิ่งรู้จริงเฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอไอ้เหี้ยซิลเวอร์เมดอน ซิลเวอร์เมดอนนี่คัน stun เหรอน่ะ ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ เฮ้ยผมพูดเลยใช่ผมเพิ่งรู้จริงไอ้เชี่ย ไปไม่น่าแพ้แล้วมั้งปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไอ้เฮ็ด ไอ้เชี่ยตอนแรกจำได้ว่าตอนต้นเกมผมยังพูดเลยว่าแม่งว่าผมอยากได้ คิว เอส อะไอ้เชี่ยกลัวมันโดน stun ไอ้เชี่ยแต่ผมเพิ่งรู้จริงว่าแม่งคือ คิว เอส แล้ว เอ ดี ร้อยหกสิบห้าเปอร์ไอ้เหี้ย โอ้โหเรียบร้อยผมว่าแล้วว่าต้องฮิต ไอ้เชี่ยแต่ผมโลแล้วนะเว้ย ผมหาแล้วนะเว้ยเกวนน่ะไอ้เชี่ยแล้วกูมาโดนรอโดน เฮ้ยเดี๋ยวการ stun ดิฟหรือเปล่า stun ดิฟหรือเปล่าโอ้เดี๋ยวสามดาวไปดิ สามดาวไปดิ เฮ้ยได้ปะ ได้อยู่นะเว้ยได้อยู่นะเว้ย ได้อยู่นะเว้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะโอ้โหนิดเดียว ไอ้เชี่ยมันมันมันเกินนะดิซอนย่า ซอนย่ามันเกินไปอะดิ ซอนย่ามันเกินนะดิโอ้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ จี จี ครับ ไอ้เชี่ยผมหาแล้วนะเว้ย ไม่ไหวอะดิ โอ้โหไม่เป็นไรได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์ ก็เชื่อห้าบาทสามดาวต่อ อุ้ยไม่เนี่ยโอ้ยหรือเราไหววะโอ้ยเอ้ยโอ้ยแน่จริงลงตัวเดียวน้องน้องแน่จริงลงตัวเดียวเออไอ้ที่อาจจะไหวก็ได้นะเว้ย ที่เราลืมซื้อไงโมแต่โม อาจจะไหวเท่ากับ อุ้ยมันให้เทมเราด้วยเนี่ย โอ้ยที่โดตันนี่หว่าไอ้เหี้ยไอ้โดตันนี่หว่าน้องอุ้ยแต่มันให้เราด้วยด้วยเหรอ อ๋อมันเป็นให้เทมให้เทมมืด เชี่ย เชี่ย Shadow item คำโอ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าว่าสามดาว สามดาวไอสามดาวมิลิโอมันให้ item มืดอ่ะ เฮ้ย เชี่ย เชี่ย Shadow item อ่ะเซตเซตเซตห้า comeback ว่ะ ให้ Shadow Q D แต่แต่เอฟเฟก Shadow Q D มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเอาตรง มันไม่ได้แบบโดน <laughs> ไม่ได้เล่นนะมันแค่นั่นแหละกิมมิกเล็กๆน้อยๆเฉยๆเฮีย ตอนแรกงงให้ item เราทำไมวะ เฮ้ยแล้วกันเบสอ่ะ อ๋ออ๋อคือกันเบสนี่คือให้ให้ฝั่งเราแล้วก็ฮิวมิลิโอ เชี่ยเฟียวว่ะ เรียบร้อยเออเออ ถูก <laughs> stun สิ้นสุดต่อเมื่อถูกสังหาร กันเบสตีและฮิวมันเออให้กันเบสเพื่อมาให้ฝั่งทำ damage และฮิวมิลิโออ่ะเชี่ยเฟียวว่ะเฮียไฮยูทูบแล้วประเด็นคือฮิตสามดาวเขาขาดสองนะเว้ยเมื่อกี้ผมก็โลหะละไม่เป็นไรอันนี้คือแบบได้คอนเทนต์บ้าๆเลย